กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
เออเออเออมันพอตอนกลางคืนแล้วมันมองไม่เห็น
อ๋อ นี่ใช่ไหมคราวที่แล้วที่โผล่มาคือโผล่มาตรงนี้
ใช่ อันนี้ลงโผล่มาตรงนู้น
อันนี้เป็นขาลง
อันนี้ลง
โอเค นี่เป็นที่จอดรถนะครับของ สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
สถานีกลางบางซื่อ
ทางเข้าที่จอดรถ
ตอนนี้ยังฟรี
ฮสอง โอ้พันสี่ร้อยสี่สิบเก้าพัน เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะครับ ใกล้ๆแถวนี้ที่โอ้แต่แถวนี้ก็ แน่นเลย โอเคนี่เป็นที่จอดรถนะครับของสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เราหาทางเข้ากันก่อนนี้ผมจอดรถแล้วนะครับ เขาก็จะมีเหมือนเนาะมีเขียวแดงบอกว่าตรงไหนว่างอยู่นะครับ ตรงไหนตรงนี้เข้าได้
อยู่เปิด
อ๋อเข้าได้โอเค
มีห้องน้ำ
ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยนะครับเอ๊ะคราวที่แล้วที่เรามาเราเราลงลิฟต์อะตรงไหนอะ
อยู่ตรงกลาง
ไม่เป็นไรขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้เห็นบันไดเลื่อนก็ขึ้นบันไดเลื่อน โอ้ขอโทษตรงนี้มีลิฟต์เราก็มองไม่เห็นเนาะ
แต่มันเปิดหรือเปล่า
ชั้นสอง
เปิดเปิดเปิด
เปิดเหรอเฮ้ยนี่ไง
ชั้นสองพื้นที่ห่วงห้าม
อ๋อ
เราต้องขึ้นไปชั้นหนึ่ง
กำลังเปิดนะครับ เขาที่ เราต้องไปทางไหน
ชั้น G ป่ะหรือชั้น N
เอาชั้น G ก่อนแล้วกัน เป็นลิฟต์แก้วด้วยนะ อ๋อนี่ไงชั้นหนึ่ง นี่ไงเดี๋ยวต้องไปดูว่าเขา เราต้องไปชานชาลาที่เท่าไหร่เอ้ามีตู้เซเว่นด้วยอ่ะ
เออขาออก
อันนี้มันมันขาเข้าหมดเลย แล้วขาออก
ขาออกอยู่ฝั่งโน้น
เราต้องไปขาอะไรนะสถานีรถไฟทางไกลอะไรประมาณนี้ เนี่ยมีมีป้ายนะครับเดี๋ยวเดินไปทางนั้นนะ
มันจะไกล
รถไฟทางไกล เฮ้ยนี่เป็น
เดินเข้าไปข้างใน
ทำไมเป็นขาแบบนี้อ่ะ เฮ้ยตรงนี้ทำเก๋ดีนะ <laughs> เป็นขาเหมือนขาหุ่นยนต์เลย อ่าเจอห้องน้ำอีกแล้ว เอ่อเพื่อนๆตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มเนาะ
สองทุ่มยี่สิบสี่
สองทุ่มยี่สิบสี่นะครับไม่มีคนเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย Express N นะครับห้าหนึ่ง ออก สองทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งไปถึงเชียงใหม่นะครับอืม
เร็วเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด ปลายทางเด่นชัย พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลา Platform number one. Please have your ticket ready for inspection.
ตรงนี้มีที่ขายตั๋วนะครับที่ช่องขายตั๋วเยอะเหมือนกัน ยี่สิบกว่าช่องเลยนะ ยี่สิบสามช่อง เดี๋ยวไปดูฟาสต์ฟู้ดกันเนาะที่ขายสินค้าอาหารนะครับ อ๋อมี food court
เขาเรียก restaurant
ตรงนี้คือประตูสี่นะครับ
แอร์เย็นกว่าวันนู้นนะ
แอร์เย็น อ๋อ restaurant ใช่ไหม food station ตรงนี้ก็มีห้องน้ำนะครับเพื่อนๆที่นั่งกินนะ
มันเหมือนกับยังไม่ได้
อันนี้ผึ้งน้อย กาแฟบางซื่อนะครับ นี่ร้านขายอาหารฮาลาลนะครับ มีพวกไส้กรอบด้วยนะ นี่โอวัลตินภูเขาไฟ ชานมไข่มุก พูดให้ฟังนะครับแต่ตอนนี้เขาปิดแล้ว <laughs> ชิ้นปิ้งหมูปิ้งนะครับมี จับอุบลด้วย อันนี้มีไอติมอมะมหาชัยนะครับ อันนี้ขนมกินเล่นเหรอพวกประมาณซาลาเปานะครับ มีไส้ต่างๆข้าวหมูแดงหมูกรอบนะอันนี้ร้านนี้ยังเปิดอยู่นะครับ แล้วก็มีน้ำปั่นนมสด ตรงนี้ขายพวกเครื่องดื่มนะครับ น้ำเปล่าก็แค่สิบบาทเอง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายอาหารนะมีที่เปิดอยู่ตอนนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะครับตรงนี้มีร้านขายราดหน้าคั่วไก่ด้วยนะ ตอนนี้ร้านนี้ก็ปิดแล้ว ที่นั่งกินก็ประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคนะ
ร้านอาหาร
เยอะอยู่ ร้านอาหารไม่กี่ร้านนะครับ โอเคผมออกจากโซนร้านอาหารแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปตรงจุดที่นั่งรอ ขึ้นรถไฟนะครับ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถเร็วเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด
รถไฟทางไกลนะครับ
ที่ประตู บี
ต้องดูป้ายเลยว่าแบบ
ใช่ต้องดูป้าย
Passenger
ขาออก โอ้ตรงนี้มันที่นั่ง
หนึ่ง บีหนึ่ง
แล้ว ที่นั่งเยอะแล้วก็แอร์แอร์เย็นมากเข้ามาตรงนี้ก็ยังมีขนม
เกต บีหนึ่ง บี หนึ่งก็ตรงนี้
ขายอีกนะครับ เพื่อนๆแอร์เย็นมากเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอเดินเล่นดูก่อนนะ
เนี่ยป้ายมันบอก มันจะมีป้ายบอกตลอดทางนะเราค่อยต้องค่อยต้องคอยมอง
อ๋อ ตรงนี้มีตู้สำหรับฝากกระเป๋าด้วยนะครับตาม rate นะแต่ผมคงไม่ได้ฝากนะครับ
ใช่ป่ะ
ตั้มต้องไป บี หนึ่ง
ประตู บี หนึ่ง
บี หนึ่ง อยู่ตรงไหนนี่
ชานชาลาที่หนึ่ง
โอ้ สวยจังเลยอะตรงเนี้ยอยากถ่ายรูป ของตั้มห้าหนึ่งให้ดู B
ห้าหนึ่ง เชียงใหม่บี หนึ่ง
บีหนึ่ง
ประตู B ชานชาลาที่หนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ดูอันนี้
ชันชาลาที่หนึ่งแล้วอันนี้สายเหนือ บี หนึ่งถึง บี สองเนี่ยเหรอ
เออใช่ก็คือประตู B
ใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวเดินเล่นก่อนนะครับ วันนี้มีมีข้าวขายด้วยนะ
เออ
เอ๊ะ
ใช่
ขนมปังข้าวมาม่า
ข้าว
มาม่าโอ้ตรงนี้คนเต็มเลย
รอเขาประกาศ
อ๋อ ตรงนี้มันจะมีจุดให้นั่งรอนะครับ เขียนว่าที่นั่งพักคอยรถไฟ อันนี้คือสายเหนือนะครับ ประตู B นะ คือผมนั่งนั่งแถวๆนี้แหละ มันจะมีที่นั่งอย่างนี้นะ เต็มเลย
ใส่แมสดีกว่าคนเยอะ
นี่บรรยากาศนะครับ ใช่ไหมพอถึงเวลาเขาเรียกอ่ะ
เออว่ะ
ค่อยต่อแถวตรงนี้แล้วถึงจะเข้าไปตรงนี้ได้
ชานชาลาที่สอง
เนี่ยต้องรอก่อนนะครับ
เอาแล้วชานชาลาที่หนึ่ง
อ๋อขึ้นก่อน
ก่อนยี่สิบนาที
ยี่สิบ นาทีนะ งั้นเดี๋ยวเราต้องรอนะครับ โอเค ผมรู้ทางเข้าแล้ว ถือว่าโอเคละ อันนี้มีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับ ตรงนี้ว่างด้วย
เป็นรถสายสีแดงให้ไปนั่งตรงนู้น
เอ๊ะ ใช่ชั้นนี้ป่ะที่เรา
ออกมา
ออก
ใช่เลาะด้านข้างไปอ่ะ
อืม ทางนู้นก็เป็นรถไฟสายสีแดง แต่ตรงนี้ก็เดินผ่านไปไม่ได้
เดินได้เดินได้
พอได้เหรอ
เออ
รถ หัวรถไฟ
แต่รถไฟชานเมืองเก่า
เออ
ไอ้รถไฟบางซื่อ
เหมือนขึ้นเครื่องบินเลยเพื่อนๆเวลาเขาเรียกใช่ป่ะก่อน ยี่สิบ นาทีก่อนรถไฟออกอ่ะเขาจะให้ไปต่อแถวตรงนั้นใช่ป่ะพอเข้าไปตรงนั้นปุ๊บตรวจตั๋วปุ๊บก็จะแบ่งซ้ายขวาเนาะตามคันที่เรานั่งนะครับผม อ่าตอนนี้อ่าสองไม่ใช่สี่ทุ่มแปดนาทีนะครับ อ่าก็เขาก็เรียกขึ้น เตรียมตรวจตั๋วนะครับ เข้าที่ชานชาลานะครับผม
ดูทางด้วยนะไม่ถ่ายตรง
ขอบคุณครับ มันจะมีลิฟต์ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่าบันไดเลื่อน แต่ผมเลือกขึ้นบันไดเลื่อนดีกว่านะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังจะไปเชียงใหม่นะ ไปรถขบวนที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์เวลา สี่ทุ่มสามสิบนาทีนะครับ ของผมจะคันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดครับ คันนี้ครับอ๋อเนี่ยสิบเอ็ด โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้สี่ทุ่ม สามสิบเอ็ดนะครับ รถออกแล้วนะ